ร้อยดวงใจชาวตรังเป็นหนึ่งแน่ ถวายแด่พระทรงชัยองค์ในหลวง ทรงปลอดพ้นสัพพภัยใดทั้งปวง ใจทุกดวงห่วงใยไม่ส่างคลาย ขออ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศา ขอเทพไทยเทวาดังมุ่งหมาย คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มพระกาย พระสยามเทวาธิราชไซคุ้มพระองค์ พระบุรพกษัตริยาธิราชเจ้า ทรงคุ้มเกล้าคุ้มภัยดังประสงค์ พระภูมิพลปลอดภัยดังจำนง ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สิบตำรวจเอกสุพัฒน์ทรัพย์แก้ว ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลคลองเต็ง พร้อมด้วยพนักงานเจ้าหน้าที่